สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาแหลงภาษาภูเก็ตนะ คำศัพท์คำศัพท์ภาษาภูเก็ต EP สองกันนะคะ ไป มีคำไหนมั่ง เก็ดเล้ง ไอติมนะ เฮ้ย มึงไปซื้อเก็ดเล้งกินกันดีกว่านะ เป๊ะก็คือถัง ถังน้ำ ถังน้ำที่ว่าเป๊ะเป็นถังพลาสติกอะนะคะ ฉะ ฉะก็คือตะกร้า รูเดย รูเดย รูเดยก็คือสะดือ หนังสือ เขา หนังสือ อ่า หนังสือ ถุงก๊อบแก๊บ ถุงพลาสติก มาซิกู มาซิกูก็คืออ่าละมุดนะคะ เฮ้ย อยากกินมาซิกูจังเลย เออ เขายามู ฝรั่ง สอบมูนี่ คือไอ้กระสอบถุงปุ๋ยอะ ถุงปุ๋ยที่เป็นกระสอบที่เป็นสีน้ำตาลนั่นนะ ที่เป็นแบบเหมือนคล้ายๆเขาถักกันนะ เออ เต้าอิ้ว เต้าอิ้วก็คือซีอิ๊วขาว หัวแม่มือ หัวแม่มือก็คือหัวแม่มือ น้ำเต้าฟักทอง น้ำชุบยำก็คือน้ำพริกกะปิ ผักเก็ด เฮ้ย กินกินหนมจีนใช่ไหม เฮ้ย เอาผักเก็ดมา ผักเก็ดก็ลุยเลยอะไรแบบเนี้ย เออ กินหนมจีนก็คือแบบพวกเครื่องเคียงอะนะคะ พวกผักแบบเยอะๆอะ เออ พวกปังกวนก็มันแก้ว แป้งหวาน แป้งหวานก็คือผงชูรส เต้าวุ้น เต้าวุ้นคือวุ้นเส้น หมี่วุ้นก็คือเส้นหมี่ หมี่เหลืองก็คืออ่าหมี่หมี่เส้นเหลืองอะค่ะ ที่ว่าไว้ผัดก๋วยเตี๋ยว ปังกู ปังกูก็คือไอ้ตัวเก้าอี้ที่ว่าทำกับไม้ ที่เหมือนแบบเหมือนเหมือนแรคคูนอะ แรคคูนนั่นก็คือกระต่าย ก็คือแรคเหมือนแรคคูนที่ว่านั่นนั่นแหละก็ มิ่นพุน มิ่นพุนก็คือกะละมังที่ว่าไว้สำหรับทำในครัวนะคะ มิ่นพุนแล้วก็โคม โคมต้องเป็นโคมเขียวนะ โคมเขียว โคม โคมก็คือกะละมัง แต่ส่วนมากโคมเขียวก็จะมาสีฟ้าเห็นไหมบ้าน ถ้าบ้านเราอะคนคนแก่ๆมาก่อนนะเอ้ยเอาโคมสีเขียวมาหน่อย ก็คือมันก็คือเป็นโคมสีฟ้าก็คือโคม ทุกคน EP สองจบไปแล้วมีใครที่ว่า มีศัพท์ไม่ใบของภูเก็ตที่ว่าจำได้บ้างก็เม้นต์มานะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย